ณช่วงเวลาของพวกเราและวันการสาส่องแสงไปยัง legendary
สวัสดี เพื่อนๆทุกคนทุกท่านชาวกัดไฟแวนการ์ดเลยนะครับ นี่อยู่กับผมเซเลน และท่านมิโนมาสุดน่ารัก ก็เป็น playmat ที่เราได้ใช้รีวิวกันเองนะครับ ก็จะเป็นคลิป deck profile ของ วี ที ดี ศูนย์สอง ไคโรไคโรที่ซื้อมาแค่สองกล่อง เริ่มจากใบแรกกันเลยนะครับ ลิซาร์ดรันเนอร์ อันดูที่ไม่เอ็นดูเองครับ หนึ่งใบ skill ไล่ทับตัวหนึ่ง ตามสไตล์ วีซีรีส์เองครับเกรดหนึ่ง เป็น Perfect Guard การ์ดกิฟฟอนเองครับก็ลงสนาม การ์ดมือหนึ่งใบ หาลูกหนึ่งใบของคุณหรือการต่อสู้นั้นการ์ดแวนการ์ดเรียก็ได้ ครับแต่ใครยังไม่ได้เปิด booster ก็คงต้องใช้ใบนี้ไปก่อนนะครับ ก็เป็นโอกาสใช้ได้ก็ต่อไปเกณฑ์หนึ่งใบเก่งเรานะครับใส่เลยครับสี่ใบ ร่างจะแรงแห่งเกราะบานั่นเองครับ ชิวหนึ่งหมื่นลงสนามพัตบาโซบราส รีไท การ์ดเกสอง ต่ำกว่าที่อยู่แถวตั้งกับจุดนี้ ถ้าจำนวน อาเดการของคุณมากกว่าคู่แข่งบวกห้าพันจนจบเธออีกด้วย สู้จริง แล้วก็มองโกโจ เอาไว้สองใบ ชิวหนึ่งหมื่นเมื่อ auto rear guard เมื่อ boost ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่า ของคู่แข่ง บวกสามพัน ให้กับยูที่ boost จนจบ turn แล้วคนไทยบุญจูนี่ครับ ชิวหนึ่งหมื่นเกณฑ์หนึ่ง แต่ base พลังแค่หกพันนะครับ แต่เราจะไม่สนพลังเราเน้นใช้ skill อยู่แล้ว เราต้อง active rear guard ถ้าคู่แข่งมีสี่ใบหรือมากกว่าคาราบ้านหนึ่งนำเข้า soul retire คู่แข่งหนึ่งใบ และหยิบของคุณหนึ่งใบ บวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn ก็ถือว่าเป็นใบที่เก่งสำหรับ ที ดี ตอนนี้ ครับแต่มี booster มาก็อาจจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่ก็ตอนนี้เป็น deck profile ดี ซี ซีสองกล้อง deck ประหยัด คงต้องใช้ไปก่อนนะครับร่าง แฝงแห่งโล่ลามที่ไม่ลามปามที่หนึ่งหมื่น ก็เป็นเวลาเอามาช่วยป้องกันในเกมรับนี่ครับ แล้วก็น้ำมืดใน คิวห้าพันเกสองเอเซฟ ถ้ามี rear guard ตอนโจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear guard สามใบหรือน้อยกว่าบวกห้าพัน เป็นที่ตีได้ง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สอะไรขอแค่ เรามี rear guard มากกว่าคู่แข่งนั่นเองครับ ง่ายๆวันนี้เล่นง่ายปั๊มพลังง่ายที่สุด ก็ควรมี deck ซื้อมังกรในอาเรมนะครับชิวห้าพัน auto เมื่อลงช่อง rear guard คาราบาหนึ่ง retire rear guard แถวหลังของคู่แข่งหนึ่งใบที่บวกห้าพันสามใบรอง เฟสเตดดากอน มีฟอร์ส เมื่อโจมตี auto ช่อง rear guard ถ้าคู่แข่งมี rear guard น้อยกว่า เอ้ยถ้ามี rear guard น้อยกว่าบวกห้าพันต่อไปเป็นเกรดสามใบหลัก สุดแกร่งของเรานะครับ ตรงนี้โอเวอร์ลอดเองครับ เกรดสามอินจิลิกิฟอร์ทวินไร แล้วก็ skill แรก active ไม่กันเลย rear guard ก็ได้ หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn soul blast หนึ่งใบ ยืดนี้บวกหนึ่งหมื่นจนจบ turn ถือว่าตีแรงมากๆ <laughs> ของช่องเรียก soul blast บวกพลังได้ ถือว่าดี แล้วก็ auto vanguard หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เหมือนกัน เมื่อโจมตี hit hit อะไรก็ได้ครับ hit vanguard hit rear guard ก็ได้แต่ cost counter blast หนึ่งทิ้งมือสองใบ stand อยู่นี้ได้ลบหนึ่งนี่ครับ กิฟฟอร์ดนะครับ ใส่กี่ใบก็ได้ ใส่ให้พอใจไปเลยครับ ใส่ครบหนึ่งร้อยใบปลดล็อกไซโคเรียครับวิธีการเล่นนะครับเอาง่าย โอเคตอนนี้สมมุติเราเริ่มก่อน stand draw แล้วก็ ride ไปเลยครับ เป็นหนึ่ง ride ไป skill ทำงานครับ เมื่อ ride ทับจั่วหนึ่งตาม step แล้วก็จบ turn ครับ อ่าเรารับ damage เหลือสอง damage ปล่อย ปล่อย ก็ ride เป็นลามอะไรครับ หรือถ้าอยากเก็บไว้ป้องกันหนาๆก็ใช้เนเลมแทนก็ได้ครับ แต่เราอยาก retire ครับ เราจะ ride เป็นลาม เราก็จะลงเนเลมครับ เนเลมเข้าลงมา skill ทำงาน counter blast หนึ่งใบ retire rear guard แถวหลังของแข่งหนึ่งใบ ผู้ retire บวกห้าพัน โกโจลงไป ตีแล้วตี boost ครับ สมมติเรามีในการมากกว่าบวยสามพันนะครับ หมื่นแปดสองหมื่นหนึ่งพันโจมตีเช็คปื้ม critical trigger turn เขาเรา รับ damage เอือ เอือ ไปครับสี่ damage อะไรอะเล็กโอเวอร์ลอด ถ้าเป็นงี้ผม ชื่อนาฟอร์ดแบนนะครับ เอาแรงๆเลยที่ vanguard ก็ call ครับ trigger เยอะ call แค่นี้พอ แล้วก็คิวโอเวอร์ลอดครับ soul blast หนึ่งใบ บวกหนึ่งหมื่นครับ ตอนนี้ เราก็จะยืนที่สองหมื่นสามรวม force สามหมื่นสาม สามมันก็รวม boost อีกหมื่นสี่ อืม แล้วก็ boost ไปเลยครับ boost ถ้าเขากลัวโจมตีฮิตเขาก็จะปล่อย ถ้าเขาไม่กลัวเขาก็จะการมาการด แล้วก็ตีสี่หมื่นสี่ อ่าแล้วก็เช็คปึ๊บ heal trigger นอต ให้ข้างก็ได้ครับ หรือให้แหวนก็ได้ เช็คอา heal trigger แล้ว อ่ะฮิวก็ฮิวไป ฮิวโทนมีแต่มากกว่าฮิวฮิวโอเวอร์ลอดทำงานครับ เคาน์เตอร์บัสหนึ่งเราจะโจมตีคิดไปแล้ว สมมติว่าเขาปล่อยโอเค ที่มือที่มือสองใบ แล้วก็ทิ้ง ที่มือสองใบ stand Overlord ขึ้นมาคือ ไดลบหนึ่งโอเวอร์ลอดก็จะตีแค่หนึ่งได โอเคโจมตีสามหมื่นสามพันตี van หนึ่งได แล้วก็เช็คกล่าวกันฮิวแล้วสองร้อยนี่ให้เร็ม เฮเลนก็ตีปื้มปื้ม ตีลมบูทหมื่นห้าบวกอีกสาม trigger อ่าสองหมื่นห้าสามหมื่นห้าสี่หมื่นห้าเดี๋ยวตีสี่หมื่นห้า ก็ตีครับก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นไคโล จัด deck โดย ที ดี สองกล้อง deck ประหยัดนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูโซนของ deck เลยครับว่ามีอะไรบ้าง ครับอันนี้ก็คือโซนของ deck ทั้งหมดที่เราจัดมาใน ของ VTD ศูนย์สอง นั่นเองครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์และกดติดตามกดแชร์คลิปเราให้เพื่อนๆมาดูช่องเรากันเยอะๆด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
この手宿すために。